สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนักสู้เมืองจันทบุรีนะครับเศรษฐีสวนทุเรียนนะครับ วันนี้อยากลองประลองกับ เซียนสุชาติดู ว่าจะพอที่จะไปไหวไหมนะครับมาชมนะครับขอ3กระดานกระดานที่1ครับ นักสู้จากเมืองจันทร์นะครับได้มาเทสดูแล้ว ดูฝีมือก็พอฟัดพอเหวี่ยงกับเซียนสุชาติได้ครับ จัดให้เลยครับ ในกระดานที่1นี้ นะครับยัง ดูสูสีกันอยู่นะครับ การเดินหมากก็โอเคครับ ดูแล้วยังไม่มีใครเสียเปรียบ ได้เปรียบนะครับ โอ้ตอนนี้ก็เป็น นักสู้จากเมืองจันทร์นะครับได้เปรียบ ที่ต้องเข้าฮอตไว้กินฟรี นะครับ เสียเปรียบไปใหญ่แล้วนะครับ ต้องหมาก บังคับ เป็นหมากบังคับนะครับ หมากบังคับ เข้าฮอตต้องกินแล้วก็เสียเปรียบนะครับ เพราะว่า นักสู้จากเมืองจันทร์ได้เข้าฮอต2ตัว ก็จะต้องตามราวี หมากที่กำลังเป็นฮอต ของ นะของ เซียนสุชาตินะครับ เซียนสุชาติก็ต้องเอาตัวรอดดูวิธีไหนนะครับดูครับ ครับดูในช่วงนี้นะครับ ก็คงจะระมัดระวัง นักสู้จากจันทบุรีก็ มีโอกาส ชนะหรือเสมอเท่านั้นนะครับส่วน เซียนสุชาตินั้น มีโอกาสแพ้ หรือเสมอนะครับ เข้ามาถึงช่วงนี้แล้ว นะ แพ้แล้วครับเซียนสุชาตินะครับถูก ฆ่าฮอตแล้วก็เหลือหมากตัวเดียวก็เข้าฮอตไม่ได้นะครับ ถูกสกัดนะครับนักสู้เมืองจันทร์ขึ้นนำ 1-0 ครับ มาสู่กระดานที่2นักสู้เมืองจันทร์ก็ได้ ฝากฝีไม้ลายมือให้ เซียนสุชาติอยู่นะครับ กระดานที่2ขึ้นได้สวยนะครับนักสู้เมืองจันทร์ขึ้นได้สวย แลกกิน2ทำลายฐาน ครับ แล้วก็มีโอกาสเข้าฮอตได้ก่อนนะครับนี่คือ ตัวสำคัญนะครับ โอ้แย่แล้วนะครับ นักสู้เมืองจันทร์ยึดพื้นที่เส้นกลางได้แล้ว2ตัวนั้นคงทำอะไรไม่ได้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คงจะเข้ามุม ถูกไล่เข้ามุมนะครับ ไม่เข้านะครับ ไล่เขาก็คงไม่ได้อะไรนะครับก็นักสู้เมืองจันทร์นำห่าง 2-0 ครับ มาสู่กระดานสุดท้าย กระดานที่3กระดานสุดท้ายครับ โอ้นักสู้เมืองจันทร์เล่นจะเหมาเอา ทั้ง3กระดานอยู่เลยครับแต่ว่ามาดูนะครับ ยังไงก็ เซียนสุชาติคงไม่ยอม ที่จะเป็นฝ่าย พ่ายแพ้ทั้ง3กระดานนะครับ ครับก็ อ่านเกมดีๆนะครับ ถ้าบูมบามเห็นแก่ได้เห็นแก่กินก็ อาจจะพลาดท่าได้นะครับ ระมัดระวังมาก นะครับ สู้จากเมืองจันทร์ รูปเกม เหมือนดีนะครับแต่ว่าเป็นยังไงนะครับดู แน่นะครับตรงนี้ก็ ตรงนี้แย่นะครับนักสู้เมืองจันทร์ก็พลาดแล้วครับพลาดแล้ว นะครับเซียนสุชาติก็เล่นนะแลก เส้นนะแลกกิน3ตัวนะครับ กิน3แล้วก็ ได้ฮอต ไวกว่านะครับแล้วก็จะเป็นฝ่าย ไล่กินฮอตตัวเดียวของ นักสู้เมืองจันทร์ นะครับนักสู้เมืองจันทร์เป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำแล้วก็หาทางเอาตัวรอดบ้างนะกระดานที่3นี้แต่ไงก็ตามนะครับนักสู้เมืองจันทร์ถือว่าเป็นฝ่ายชนะแล้วนะครับเพราะว่า ชนะแล้ว2กระดานนะในแข่งกัน3กระดาน ชนะไปแล้ว2นะครับกระดานนี้ก็ถือว่า จบนะครับจบนะฮะจบเกมนักสู้เมืองจันทร์ชนะ 2-1 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ